ก็สวัสดีครับผม Art Imagine นะครับ วันนี้พบกันอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Xmax กันนะครับทำง่ายๆด้วยตัวเอง อุปกรณ์ก็มี ลูกบล็อกเบอร์ 12 แล้วก็ประแจก็แก๊กนะครับ ตัว T เบอร์ 8 นะครับ แล้วก็ไขควงนิดหน่อย แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยคือน้ำมันเครื่อง เลือกใช้น้ำมันเครื่องศูนย์นะครับ นี่มันต้องขนาดของน้ำมันเครื่องก็ประมาณ 1.5 ลิตร ครับ ก็คือ 1 กระป๋องกับอีกครึ่งกระป๋องนะครับ อุปกรณ์โอเค เราเตรียมประแจไว้แล้ว เดี๋ยวมา ทำการ ถ่ายน้ำมันเก่าออกเลยนะครับ ตรงน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็รอให้น้ำมันมันไหลออกจนหมดนะครับ แล้วก็จะถอดเปลี่ยนไส้กรอง น้ำมันเครื่องถอดตรงนี้นะครับ ใช้ประแจตัว T เบอร์ 8 ขัน 3 ตัว 1 2 3 นี่นะครับ อันนี้คือกรองน้ำมันเครื่องนะครับ เราได้ถอดฝาออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะทำการใส่ กรองอันใหม่เข้าไปนะครับ ผมจะให้ดูพวกมันจะมีพวกเนี่ยเศษเหล็กอะไรเงี้ยที่มัน กรองไว้อยู่นะครับ เศษพวกเหล็กพวกฟันเฟืองอะไรเงี้ย นะครับ ส่วนวิธีการเอาเข้าหลายคนก็ใส่ผิด หลายคนเอาด้านที่มันตันเข้านะครับ แต่ความจริงแล้วเราต้องเอาด้านที่มีรูเข้าก่อนนะครับ อันนี้คือหน้าตาของใหม่แท้ศูนย์นะครับ อันนี้ เนี่ยกล่องเขา กล่องจะเป็นหน้าตาแบบนี้กล่องแดง นะครับ อันนี้ เราต้องเอาด้านที่มีรูเข้านะครับแล้วก็เอาด้านที่มี ด้านตันนี่ออกข้างนอกแต่ก่อนที่จะเข้าเนี่ยเราต้องเช็ดทำความสะอาดก่อนนะ เห็นปะมันจะมีพวก คราบน้ำมันอะไรเงี้ย เราต้องใช้หาทิชชู่หรือว่าผ้าสะอาดเช็ดก่อนนะครับ หลังจากที่ใส่อันใหม่ไปแล้วนะครับให้เอาน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยแต้มตรงโอลิงนี้ก่อน นะครับทาตรงโอลิงตรงนี้เพื่อจะได้ไม่ให้โอลิงมันเสื่อมสภาพนะครับ โอเค นี่ ใส่ของใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเช็คดูว่ามันสนิทดีหรือเปล่ามัน โผล่ออกมาหรือเปล่าอย่างนี้นะฮะ แต่ว่า น็อตเนี่ยไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเอาพอตึงมือเนาะ พอตึงมือนะครับไม่งั้นเดี๋ยว เกลียวมันจะเสียนะครับ อันนี้ของเดิม เนี่ยกรองน้ำมันเครื่องเนี่ยสำคัญนะครับ สำคัญมากนะครับ มันจะช่วยกรองพวกเศษพวกสิ่งแปลกปลอมอะไรเงี้ย ไม่ให้เครื่องมันปั่นขึ้นไปใช้งานซ้ำ นะครับ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวเรา รอให้น้ำมันมันหยด ให้หมดนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเติมของใหม่กัน โอเคผมคิดว่าน่าจะ เกลี้ยงแล้วนะครับให้เราใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับ เวลาขันเข้าก็ใช้มือขันเข้าก่อนหมุนเข้าก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใช้ประแจตามทีหลัง เวลาใช้ประแจก็ไม่ต้องขันแน่นมากเอาพอตึงมือนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเกลียว มันจะเสียเนาะ ประมาณนี้ ก็เช็ดทำความสะอาดพวกคราบน้ำมันที่มัน ติดตามขอบๆนะครับ เนาะ โอเค ส่วนพวกน้ำมันเก่าแล้วก็ เก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมกลวย เพื่อที่จะ ใส่น้ำมันเครื่องใหม่เข้าไป นะครับ ก็แบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าต้องค่อยๆเท เพราะว่าองศามันเอียงนิดๆนะครับ ใส่ขวดแรกให้หมดก่อน หมดขวดเลยนะครับ น้ำมันตัวนี้เป็นของทางยามาฮ่าแต่ว่าเป็นตัวสังเคราะห์แท้นะครับ สังเคราะห์แท้ 100% สังเกตตาแมวดูข้างล่างนะครับ น้ำมันเครื่องยังไม่เพียงพอนะเราต้องเติมอีกขวดหนึ่งนะครับ โอเค ไม่ใช่เติมอีกขวดหนึ่งต้องเติมอีกประมาณครึ่งขวดนะครับ ก็เทใส่ไปเลย ก้มลงไปดูซิว่า มันเกินหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวผมจะลองปิดฝาแล้วก็สตาร์ทดูนะครับว่ามันจะลดเหลือแค่ไหนนะครับ อันนี้ยังไม่หมดนะเหลืออีกนิดนึง เนี่ยเหลือในขวดอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้อง ปิดฝาแล้วสตาร์ทรถดูก่อนว่า มันเหลือเยอะหรือเปล่า <coughs> กำลังอุ่นเครื่องอยู่นะครับ กำลังอุ่นเครื่องอยู่ สังเกตดูว่ น้ำมันมันลดเหลือเกือบถึงครึ่งนี้นะครับ เนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการอุ่นเครื่อง ไว้สัก 5-10 นาทีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ โอเคครับ ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ